กะหล่ำปี เอามาทำกระทงมาดูกันว่าจะสวยไหม สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A2M นะครับ วันนี้เราจะมาทำกระทงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ จากกะหล่ำปีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันเลยว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ กะหล่ำปีก็เดี๋ยว เราจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวก็ลอง แกะนี้ก่อน แกะส่วนนี้ออกไป นี่ครับแกะด้านนอกออกไป จะตัด นี่ครับ ตัดให้เป็น เฉียงเฉียงนะครับ ตัดเฉียงเฉียง นี่ครับ ตัดเฉียงเฉียงตัดกลางผ่าผ่าซีกก่อนนะครับผ่าซีก แบบนี้ ตัดให้เป็นหกส่วนเดี๋ยวเราจะตรงนี้เราก็จะตัดเฉียงเฉียงนะครับดูนะครับ แบบนี้ ตัดเฉียงเฉียง เรามาชมกันพร้อมกันครับ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เป็นกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติ ตรงนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตัดเฉียงเฉียงแบบนี้ตัดให้มันเปิด เดี๋ยวให้เหมือนกับให้กลีบมันเปิดขึ้นมา หอมมากเลยครับ เอาไปผัดก็คงจะอร่อย นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะแต่งแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรานี่เก็บทิ้งก่อน เพื่อให้ฉากสวยๆนี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะ เราก็แกะ แกะส่วนนี้ออกส่วนนอกนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราได้ได้แบบนี้แล้วเราก็ ง้างอย่างนี้นะครับง้างออกมาหน่อยนี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาเป็นไอ้นี่นะครับ ไม้กัดนะครับไม้กัดไม้กัดแบบนี้ นี่ครับ วิธีทำไม้กัดก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยไม้ไม้กัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะแบบนี้นะ นี่ครับ เราใช้ไม้กัดนี้จุ่มน้ำไม้จิ้มฟันนะไม้จิ้มฟันเราก็ มาจุ่มน้ำไว้หน่อยให้มันเกิดความเหนียว ไม้ไผ่นะครับเนี่ยไม้ไผ่จากไม้จิ้มฟันแบบนี้ก็มาดัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะมาทำทำเป็น เดี๋ยวทำกลีบนะครับทำกลีบ แต่งนิดนึง นี่ครับติดกลีบแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ติดกลีบแบบนี้ โดยใช้ไม้กัดนะครับไม้กัด ไม้กัดเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับใช้วัสดุธรรมชาตินะครับไม้กัดนะครับ นี่นะครับติดแบบนี้ ก็จะติดแบบนี้ให้รอบๆเลย เหมือนเดิมครับติดแบบนี้เอาไม้ติด นี่ครับไม้กัดเหมือนเดิม ไม้กัดจากไม้จิ้มฟันนะครับนี่นะครับติดแบบนี้ติดให้รอบๆเมื่อติดชายเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ นี้เราก็จะมา แต่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะแต่งเป็น นี่นะครับแต่งเป็นรูป ให้เป็นลายๆออกมาหน่อยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะแต่งแบบขอบๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ให้เป็นลายนะครับ แต่งเป็นลายนิดนึง เนี่ยแต่งบริเวณแบบนี้ไปรอบๆนะครับ แล้วก็จะแต่งเป็นลายไปให้เราครบครบรอบแบบ นี้นะครับ ก็จะได้กระทง จากกะหล่ำปีนะครับ สีสัน สดๆนี่นะครับก็จะจะได้แบบนี้นะครับก็จะเป็นลาย ลวดลาย ล้างออกมาหน่อย ก็จะสวยๆ เป็นกระทงธรรมชาตินะครับเป็นกระทงธรรมชาติ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมามาแต่งกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งเราใช้เป็น ดอกกุหลาบกันแล้วกันนะ นี่ครับดอกกุหลาบเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดอกกุหลาบเราก็ใช้เป็นเป็นแบบนี้นะครับใช้ไม้ ถ้าดอกมันสั้นมันหลุดก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเนี่ยครับ ดอกกุหลาบแดงก็จะตัดกันสวย ดูเด่นขึ้นมาเลยครับดอกกุหลาบกับสี ของ กะหล่ำนะครับ นี่ครับ ก็จะได้กระทง ประดับดอกกุหลาบสวยๆกะหล่ำดอกกะหล่ำนะครับกระทงธรรมชาติจากกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปี ทีเราก็จะใช้เป็น เอาแบบนี้เลยดีกว่านะอันนี้เป็น อันนี้เป็นดอก กระเจี๊ยบแดงนะครับเม็ดกระเจี๊ยบแดงที่เรามามาต้มกินกินน้ำน้ำกระเจี๊ยบแดง ตัวนี้ก็จะเป็นแคทเปีย นี่นะครับ เนี่ยดอกกระเจี๊ยบแบบนี้นะ นี่นะครับไหนๆก็จะเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยเราใช้เป็นดอกดอกกระเจี๊ยบนี่นะครับ แล้วก็มาใส่ เอาธูปเสียบเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นดอกแคทเปียนะครับแคทเปียอันนี้ก็จะเป็นใบยูคาลิปตัส นี่นะครับใบยูคาลิปตัส เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยครับ เนี่ยเราก็ทำธูปอันหนึ่งเทียนอันหนึ่งแล้วก็ปักเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะได้กระทง นี่นะครับกระทงจาก กะหล่ำ สวยงาม จากธรรมชาตินะครับจากธรรมชาติสวยงาม ก็ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Som A 2 M ด้วยนะครับนี่นะครับ เราได้กระทงสวยๆจากธรรมชาติ ดอกกะหล่ำปีกะหล่ำปีนะครับไม่ใช่ดอกกะหล่ำ กะหล่ำปีที่เราผัดนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ